สวัสดีครับผมแซมนะครับผมจากฝ่ายขาย RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมจะมาแนะนำอัลติสราคา ประหยัดราคาสบายกระเป๋า ราคาที่ลูกค้าทุกคนจับต้องได้นะครับผม มีคันนี้คันเดียวนะครับผมเป็นอัลติส 1.6G ปี 2015 นะ เลขไมล์55,000 เท่านั้นนะครับผม แซมเปิดจำหน่ายราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ จบสดราคานี่เลยนะครับผม 319,000 บาทนะครับผม 125 แรงม้านะครับผมแต่ว่าเป็นหน้าเนี่ยยังไม่ใช่เป็นหน้าตัว minor change นะครับ ก่อน minor change เป็นหน้าโฉมก่อน อันนี้คือตัวนี้ อันนี้คือก่อน minor change แต่ถ้า minor change ปุ๊บ น่าจะเป็นอย่างนี้ แตกต่างกันนิดเดียวครับผม แตกต่างในส่วนของให้ดูก่อน ตัวก่อน minor change เห็นไหมครับ กระจังหน้าจะเป็น 2 ขีดนะครับ 2 ขีด แต่ถ้าตัว change แล้วเนี่ยจะเหลือขีดเดียวนะครับผม ไฟเฟยก็เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเหมือนกันตัว minor change นะครับ แตกต่างในเรื่องของกันชน นะครับ กันชนตรงเนี้ยจะเป็นดำแค่ตรงมุมนะครับ แล้วก็เป็นช่อง แต่ถ้าเป็นตัว change แล้วเนี่ย จะเป็น ดำทั้งชิ้นเลยนะครับ จนถึงอีกฝั่งหนึ่ง นะครับผม แม็กก็ลายเดียวกันนะครับผม มีคันเดียวครับ เลขไมล์55,000นะครับผมปี 15 ราคา 319,000 บาทเท่านั้น มาเดี๋ยวแซมพาไปดู ทีละขั้นตอนเลยนะครับผมมา ดูในส่วนของตัวภายในกันก่อนเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับ เบาะหนังสี อันนี้สีออกครีมๆนะครับผม ทำให้ดูนี่สีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คอนโซลก็สีครีมนะครับผม แผงข้างก็สีครีมเหมือนกันนะสีครีมเหมือนกันหมดเลย นะครับผม แซมดึงให้ดูละในส่วนของตัว จุด mark หรือว่าเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบๆคมๆนะ คมๆเลย ครบๆนะครับผมมา ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมมีคันเดียวแนะนำครับใครอยากหาอัลติส ที่ราคาสบายกระเป๋าครับแนะนำคันนี้นะครับผม มา ต่อไปครับผมมา นี่ครับผมนี่ก็คมๆครบๆเหมือนกัน นะ มาต่อมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายนะครับเดิมๆแซมดูให้แล้วมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับผม 1.6G นะครับ125 แรงม้า นี่ครับฝาท้ายเดิมไหมเดิมนะครับผมดูเม็ดอาร์ค น็อตไม่เคยขยับไม่เคยไขนะ เช่นกันครับอีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ดูน็อตกันชนนี่ครับดำสนิทเลยไม่เคยไขเลยนะครับผม นี่ก็เช่นกัน มา ดูล้ออะไหล่ก่อน ต้องใช้คำว่ายังไม่เคยแตะถนนเลยนะครับล้ออะไหล่นี่ครับไม่เคยแตะเลย นี่ครับล้ออะไหล่ยังปี15เลยแซมลืมบอกไปยางเป็นยางปี20นะครับเปลี่ยนมาแล้ว นี่ครับยาแนวยังครบอยู่เลยนะครับ นี่สวยงามมา ไฟท้ายนะครับก็รูปร่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวก่อนไม่ได้เชนเนี่ยตรงเนี้ยตรงมุมเนี่ยจะเป็นสีแดงๆครับพอเชนแล้วเนี่ย ไม่ซิ่งขึ้นก็คือเป็นสีออกสีเทาๆสีใสๆนะครับผมแต่ทรงเดียวกันนะทรงเดียวกัน นี่ก็ดึงให้ดูเหมือนกันนะครับดึงให้ดูหมดนี่ครับ ครบนะเม็ดครบเลย ปี15นะครับคันนี้ปี15สปาให้นะครับในส่วนของเบาะภายในนะเก็บงานให้ นะครับ นี่ครับเหมือนกัน ในส่วนเนี้ยจะมีในส่วนของนิดนึงคือในส่วนของตัว สีเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวแซมเก็บงานให้นะครับไปเบียดอะไรมานิดเดียวนะครับผมแต่ว่าฝาเดิม นี่ครับเห็นไหมครับน็อตด้านข้างเนี่ย ไม่โดน ถอดนะครับผมเดิมๆเม็ดอาร์คตรงนี้ก็ครบๆนะครบเหมือนกัน กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท นะครับผม เป็นไขสตาร์ทแต่ถ้าเป็นตัว minor change จะเป็น push start นะครับผม นี่ครับเลขไมล์ 55,118 นะครับผม หน้าตาแอร์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ มีวิทยุ ได้ในส่วนของความคลาสสิกนะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับบวย Kevlar นะครับสีออกน้ำตาลนี่ครับ คลาสสิกคลาสสิกนะครับได้ตัวนี้ มาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ใครอยากหาอัลติสราคาจับต้องได้แนะนำครับคันนี้ 315,000 บาทเท่านั้นนะ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยสิ มาเครื่องเหมือนกันนะครับผม 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะครับผม อันนี้คานเดิมๆนะครับผม คานเดิม แต่ว่าในส่วนตรงนี้แซมแจ้งก่อนนะครับ ฝาเดิมนะครับแต่ว่ามีการแกะทำสีฝามาแค่นิดเดียวแค่ตัวเดียวนะครับผมนี่ครับเดิมไม่เดิมมีโลโก้อยู่แต่แกะทำสีนะ แค่นั้นเองแต่ฝาเดิมนะครับ แก้มเดิมๆนะ แนะนำครับอัลติสราคาสบายกระเป๋าครับ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาท จบสดก็คือราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รถจอดอยู่ที่ลานจอด แสมขาวนะครับ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ถ้าเกิดสนใจจะเข้ามาดูรถโทรหาแซมก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับผมเราแนะนำ เตรียมร่มเตรียมหมวกมาด้วยนะครับร้อนมากๆครับตอนนี้ แนะนำเลยนะครับเสื้อแขนยาวต้องมาแล้วแว่นกันแดดต้องมานะครับผม จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมมีไฟแนนซ์รองรับนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับผมราคา 319,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยใครหาอัลติสราคาจับต้องได้ 319,000 บาท แนะนำคันนี้ครับผม จัดได้เลย